มาค่ะทุกคนคุณนิกคุยนิดนึงวันนี้
มีโอกาสเป็นไปได้จริงนะแต่แค่เราไม่มีทางได้เห็นเลย
คือพี่จะบอกว่าจักรวาลคู่ขนานมีจริงเหรอ หนูเชื่อเรื่องจักรวาลคู่ขนานไหมลูกบอกพี่เขา
สวัสดีค่ะ
มาด้วยเรื่องที่แบบน่าสนใจมากคือ
นี่เมย์ถึงขั้นต้องเอากล้องมาตั้งอัดแบบเลยอะในขณะที่วันนี้เมย์ไม่พร้อมถ่ายคลิปเมย์เป็นสภาพแม่ลูกอ่อนของจริง
แล้วก็ลูกกำลังจะกินนมแต่ไม่หลับหรอกแต่ว่าไม่เป็นไรอาศัยจังหวะลูกเผลอเรามาเจอกันค่ะคุยนิดนึงวันนี้เป็นเรื่องของเมื่อกี้เมย์มีจังหวะคุยกับพี่นิกว่าแบบเห็นพี่นิกเล่นกับลูกมีความสุขมากแบบคงไม่มีความสุขมากแล้วก็แบบพี่นิกมันมหัศจรรย์มากเลยเนาะที่เราแบบตัดสินใจมีลูกแบบเพราะว่าก่อนหน้านี้เมย์ก็ลังเลแล้วแบบว่าจนสุดท้ายตัดสินใจมีลูกก็แอบคิดว่าแบบ
ถ้าก่อนหน้านี้เราเลือกเส้นทางที่เราไม่มีลูกตอนนี้เราจะเป็นยังไงนะก็คิดภาพแบบคู่ขนานนะทุกคนว่า
คิดภาพอยู่กัน2คนแบบเนี้ยก็ยังคิดภาพออกอยู่ว่าเราก็อยู่กัน2คน happy ดีแต่แบบอะภาพตอนนี้มันมีลูกแบบอยู่ดีๆมันก็เปาะแบบเกิดสิ่งมีชีวิตหนึ่งขึ้นมาแล้วเราแบบ happy มากพี่นิกก็เลยบอกว่าอ๋อสิ่งนั้นเรียกว่า
จักรวาลคู่ขนานเนี่ย
มันคือมิติคู่ขนานอะไรนะมันเรียกว่าอะไรนะ
จักรวาลคู่ขนานดีกว่าดีกว่ามิติ
มันทำไมยังไงทำไมเมย์ไม่มีเก้าอี้อ่ะอันนี้บอกแล้วว่ามันอันเนี้ยคือมันแบบปัจจุบันทันด่วนมากเพราะว่าเมย์ว่าแบบ
อยู่ดีๆก็คว้ากล้องมาแล้วคือแบบ
คือพี่นิกพูดมาแล้วเมย์รู้แบบเฮ้ยทุกคนมางงไปด้วยกันพี่นิกบอกว่าอย่าถ่ายพี่นิกขอร้องเลยว่า
อย่าถ่ายเลยเพราะว่าอันเนี้ยพี่แบบคิดว่ามันอธิบายยากมากแต่ว่า
เดี๋ยวเรางงไปด้วยกันทุกคนงงเมย์ก็งงเมย์จะรู้สึกว่า
พี่ก็งง <laughs> เดี๋ยวว่าแต่คนเลย
แปลกๆละอะมายังไงพี่นิกยังไง
ก็ที่พี่บอกน้องเมื่อกี้ว่าแบบจักรวาลคู่ขนานน่ะจริงๆแล้วมันมีโอกาสเป็นไปได้จริงนะแต่แค่เราไม่มีทางได้เห็นเลยทันทีที่เราเห็นเท่ากับแบบนั้นนะมันไม่ใช่จักรวาลคู่ขนานแล้ว
คือพี่นิกจะบอกว่าจักรวาลคู่ขนานมีจริงเหรอ
เป็นไปได้จริงได้อยู่ในเชิงควอนตัมฟิสิกส์
มาอีกแล้วควอนตัมฟิสิกส์มาอีกแล้วเนี่ยมางงอันที่เรายังไม่เข้าใจเลย
ซึ่งแบบที่อย่างที่บอกเลยพี่แม้แต่พี่เองก็ยังไม่ได้เรียนควอนตัมฟิสิกส์ซึ่งแบบว่าพี่ก็เลยว่ามันอธิบายยากอยู่นะแต่พี่ก็แบบดูดูฟังฟังเห็นเห็นมาอะไรเงี้ยก็คือ
เอาแบบงงๆได้เลยอ่ะ
เหมือนก่อนหน้าที่พี่เคยบอกน้องว่าแบบควอนตัมฟิสิกส์มันเป็นเรื่องของการสังเกตที่แบบอย่างสมมติอิเล็กตรอนถ้าเราไม่อ่านค่ามันมีโอกาสเป็นไปได้ทั้ง A และ B ทันทีที่เราอ่านค่ามันถึงจะออกมาว่าเป็น B หรือเป็น A
โอ้ช็อกเลยช็อกเลยลลินไม่รับรู้เลยอ่ะ
อันนี้พูด ขอตื่น
ไม่ไหวเลยเหรอลูก
<laughs> แล้วลิ้นอาจจะอยากอธิบายก็ได้คืออย่างนี้คุณแม่เสมือนการโยนเหรียญกัวก้อยอ่ะมีโอกาสออกทั้งหัวทั้งก้อยใช่ไหมก็คือถ้าตอนที่มันยังไม่ออกเนี่ยเสมือนควอนตัมฟิสิกส์ก็คือแบบว่าเป็นได้ทั้งหมดเป็นได้ทั้งกัวและก้อย นะ ทีเนี้ย ทันทีที่สมมุติเรารู้ค่ามันนะอันนั้นคือหมดแล้วหมดความเป็น
จักรวาลคู่ขนาน
ควอนตัมฟิสิกส์แล้ว หมดความเป็นคู่ขนานแล้วแต่จริงๆอีกโลกหนึ่งที่มีสมมติหนูโยนอะเหรียญหัวก้อยมีอีกโลกหนึ่งที่มีโอกาสสมมติแบบว่าอันนั้นเป็นควอนตัมมากๆนะแต่จริงๆมันเป็นความน่าจะเป็นแบบอื่นนะแต่แค่สมมติให้ฟังก็คือมีโอกาสที่แบบมันออกก้อยอันนึงออกหัวอีกอันนึงแต่หนูที่เป็นคนสังเกตอะอยู่คนละจักรวาลเหมือนกันหนูที่สังเกตเห็นหัวก็คืออยู่จักรวาลนี้หนูที่สังเกตเห็นก้อยจะต้องอยู่อีกจักรวาลหนึ่งหนูไม่มีโอกาสเป็นคนเดียวที่เห็นได้ทั้งหัวและก้อยเพราะว่าเหมือนไออนุภาคฟิสิกส์ ที่เวลาแบบว่าเราวัดอะเวลาวัดจริงๆอะจริงๆแล้วแบบบางค่าเนี่ยนะมีโอกาสเป็นทั้ง A และ B เป็นได้หมดเป็นหมดเลยเป็นทั้งคู่ด้วยในสถานะเดียวกันในเวลาเดียวกันแต่อยู่ดีทันทีที่เราไปวัดปุ๊บมันเลือกเป็นอย่างเดียว
เมื่อกี้ไม่เหมือนภาพนิ่งปะคือไม่ได้จอค้างไม่ได้เลยพี่นิกยังขยับไม่ยังหายใจแต่ว่าหรือว่าเราเทียบเป็นถ้าวันนึงน้องตัดสินใจซ้ายกับขวาไหม
เออมันก็เสมอแหละ
อ่ะหรือเอาเรื่องลูกเลยที่เราเพิ่งคุยเรื่องลูกในจักรวาลคู่ขนานคือหมายถึงว่าก่อนหน้านี้ที่เมย์ตัดสินใจว่ามีลูกกันเถอะกับเราไม่ต้องมีลูกก็ได้นะชีวิต
นะ
happy ดีมากมีเมย์ในตัวตนหนึ่งที่จะไม่มีลูกกับเมย์ตัวตนหนึ่งที่จะมีลูก
เออ
ก่อนหน้านั้นอ่ะก็คือมีแต่เราแล้วคราวนี้พอเกิดการตัดสินใจสองฝั่งอ่ะมันเกิดเส้นมิติเลยเหรอ
ใช่ เกิดเลย
คือโลกิมากคือใครยังไม่ได้ดูโลกิ
<laughs>
มันเป็นมิติเขาเรียกว่าอะไร
มันเกิดไปเรื่อยๆเลยนะในแบบ
มันเกิดเส้นแตกแขนงออกไปเรื่อยๆทุกๆการตัดสินใจเหรอ
ประมาณนั้นแต่เขาบอกแต่คือเราไม่มีทางได้เข้าไปถึงจักรวาลคู่ขนานจักรวาลคู่ขนานนะเป็นเรื่องที่ยากกว่ามิติที่สี่ที่ห้าที่อะไรอีก
เลยเหรอ
เลยมากๆเพราะว่าเหมือนแบบมิติอื่นๆมันยังมีแค่เรื่องของเวลาเข้ามาเกี่ยวแต่เรื่องของคู่ขนานมันเป็นแบบมันเหมือนจะลึกกว่านั้นเหมือนที่พี่อธิบายไปก่อนหน้าที่แบบพระพุทธเจ้าที่แบบว่าเขาฝึกสติฝึกสมาธิอะนะฝึกแบบว่าจนนิ่งพอที่จะแบบว่ารู้อนาคตรู้อดีตรู้ปัจจุบันหรืออะไรก็ตามนะแต่ว่าท่านก็บอกว่าแต่เรื่องของจักรวาลคู่ขนานนะเขาก็เชื่อว่ามีจริงนะแต่ว่าแบบไปไม่ถึงแบบว่าแม้แต่ก็แบบว่า
แม้แต่พุทธเจ้ายังไปไม่ถึง
เขาพูดแค่ในจักรวาลนี้อย่างเดียว
แล้วทำไมพี่ถึงเชื่ออันนี้เป็นความเชื่อพี่ใช่ปะว่ามันมีจริงเป็นความเชื่อใช่ปะ
เขาเรียกอะไรมันดูมันก็เป็นไปได้หมายถึงว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้ที่พอมาเทียบกับแบบควอนตัมฟิสิกส์ไงอย่างที่บอกว่าบางทีบางค่ามันก็มีสถานะทั้ง A ทั้ง B แค่ทันทีที่เราไปดูมันทันทีที่เราอยู่กับมันอ่ะเราเป็นอีกอันหนึ่ง
แล้วถ้านี่คือมิติเดียวที่เรามีอ่ะแบบโลกเดียวที่เรามีมันก็แค่
จักรวาลเดียว
จักรวาลเดียวที่เรามีมันก็แค่เราตัดสินใจว่าเราจะมีลูกเพราะฉะนั้นโลกที่เราไม่มีลูกมันก็ไม่มีแล้วไงมันก็โดนตัดทิ้งไง
ไม่เพราะเราอยู่ตรงนี้เราเป็นคนสังเกตตรงนี้เราอยู่ในอันนี้เหมือนกันมันจริงมันมีอีกคนหนึ่งที่มีอีกค่าหนึ่งที่อยู่ในนั้นไงเพราะค่านั้นก็มีจริงอยู่ไงเข้าใจความหมายเหมือน
มีโอกาสเฉยๆปะ
ในควอนตัมฟิสิกส์ก็ไม่ใช่แค่โอกาสในอย่างที่พี่บอกจริงๆมันมีทั้งสองค่าในอันเดียวเวลาเดียว moment เดียวกันแค่ทันทีที่แบบคือมันไม่ให้สองค่าให้เราเห็นทันทีที่เราเลือกจะไปดูเลือกจะไปมองมันอ่ะมันเลือกอันหนึ่งให้เราเห็นเลือกค่าเดียว
แล้วอย่างนี้คือในชีวิตคนเรามันก็มี
แตกเรื่อยๆไปเลย
เป็นเส้นมิติไปเรื่อยๆเลยเหรอ
<laughs> ใช่ก็คงอย่างนั้นเลย
แต่ในเส้นมิติในโลกเรามันไม่มีหรอ
ไม่มี
เราไม่เห็นเพราะว่าเรา
เราไม่เห็นเราอย่างมากก็คืออย่างที่บอกมิตินี่คือมิติที่สี่ที่ห้าที่หกเนี่ยมีในโลกในจักรวาลเดียวกันแต่จักรวาลคู่ขนานเป็นอีก
อ่า เอาจักรวาลคู่ขนานใช่
แบบหนึ่ง
แล้วมันจะไม่คู่ขนานอีลุงตุงนางเต็มไปหมดเลยเหรอ
ก็คงคู่ขนานอีลุงลุงนางไปแหละแค่
คือ feel ในโลกิเลยที่เส้นสายมันแบบสุบๆๆๆอย่างนั้นเลยเหรอพี่ดู
feel นั้นเลย นี่ความเชื่อนะ
หนังเยอะไปหรือเปล่า
<laughs> ไม่ก็เป็นไปได้เป็นไปได้เป็นไปได้
ใช้คำว่าเป็นไปได้
เป็นไปได้แต่เราไม่มีทางรู้อยู่แล้วไงเพราะเราไม่มีทางที่จะอยู่ในจักรวาลคู่ขนานได้
แล้วไอเดจาวูที่ว่านี่คือใช่ปะจังหวะที่จักรวาลคู่ขนานมันมาแบบมันมาเกิดเหตุการณ์ทับซ้อนกันอะเราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยเหตุการณ์นี้มันเคยเกิดขึ้นไปแล้วเดจาวูอะทุกคนเดจาวูอะ
เขา บอกเดจาวูเป็นความช้าของสมองไหมเหรอเป็นความแบบ delay อะไรเงี้ย
เหรอ
เออการประมวลผล delay อะไรเงี้ยเพราะ
แล้วเลยรู้สึกว่าคุ้นนี้เหรอ
feel นั้นเพราะเหมือนแบบว่าเขาบอกจริงๆแล้วสมองเราอะสมองเราเห็นอนาคตล่วงหน้าตลอด
อ๋ออันนี้เพิ่งดูมาเหมือนกัน
ใช่ป่ะเคยได้ยินไหม
สมองเราจะประเมินอะไรบางอย่างได้ล่วงหน้านิดนึงเสมอ
อ่าใช่แล้วทันทีที่แบบเราหรืออะไรสักอย่างหนึ่งมันก็เสมือนแบบเดจาวูที่แบบเรานั่นมาแต่จริงๆแล้วแบบทั้งหมดเราประมวลผลช้าลงไง
ไม่แต่บางเหตุการณ์มันเป็นเหตุการณ์ใหญ่มากที่มันแบบเป็นระยะกินระยะเวลาแบบ moment ที่แบบนานหลายนาทีแล้วเรารู้สึกว่า
อุ้ยอันนี้มันเคยเกิดขึ้นแล้วจริงๆในหัวเราอะ
แล้วเราจะพูดอย่างนี้เราจะพูดอย่างนี้แล้วเราแม่งพูดไปจริงๆเลยอะไรเงี้ยก็เห็นว่ามันแบบมันจริงๆมันอาจจะแค่แบบอย่างที่บอก
ใช่ ใช่ แต่มันมีความทรงจำในหัวไปแล้วนะว่ามี
เออแต่มันแค่ delay แบบกลับกันนิดหน่อยไม่รู้เหมือนกันในความพูด
หรอ แล้วอย่างงี้คือไม่ได้มิติคู่ขนานหรอ
ไม่ใช่นะคนละเรื่องกัน
<laughs> ดิฉันก็คือจับฉายเหรอรวมกันเหรอรวมเป็นหนึ่งเดียวโซบทสรุปก็คือพี่คิดว่ามิติคู่ขนานอะไร
เราไม่ <laughs> โซเฮ้ย เมื่อกี้กำลังนึกถึงว่ารอบที่แล้วที่พูดถึงแบบกลับชาติมาเกิดใช่ไหมกำลังบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะมันได้รับการทดลองเลยนะรู้ไหมมีคนได้ทดลองเป็นด็อกเตอร์อะไรสักอย่างหนึ่งที่เขาทดลองเรื่องของการกลับชาติมาเกิดอ่ะแล้วเขาแอปพูฟนะว่าแบบมีจริง
จำไม่ได้ว่าคือว่า
ใช่ไหมแต่ว่าแบบมันก็ดูพิสูจน์ยากคนก็เลยไม่ยอมแล้วเขาก็คือเขาแค่ทดลองด้วยการที่แบบเด็กเกิดใหม่ๆอย่างเงี้ยแหละที่เขาแบบว่าไปสัมภาษณ์คนที่แบบว่ามีความทรงจำนะชาติที่แล้วเหลืออยู่เลยประมาณเนี้ยแล้วเขาลองไปตามสื่อประวัติแบบสมมติแบบบางคนเออเป็นยายคนนี้นะอยู่หมู่บ้านคนนี้ทางที่อยู่ไกลกันคนละแบบคนละกิโลคือเด็กคนนี้ไม่มีทางรู้เรื่องอีกแล้วแต่แบบสามารถบอกเรื่องราวของหมู่บ้านนั้นได้แล้วไม่ได้เป็นแค่เคสเดียวมันเป็นหลายๆเคสเขาก็เลยแบบถ้าจากการทดลองเขารู้สึกว่าแบบเออเป็นจริงอยู่นะเรื่องของการกลับชาติมาเกิด
ละลินลูกดิฉัน
ทั้งหมดนะ
เลละลินเลยขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะชาติที่แล้วคุณอยู่แถวไหนคะ
เออคุณแม่หนูชาติแรกเลย
คือเมื่อกี้จะสรุปเรื่องมิติคู่ขนานเอ้ยโลกจักรวาลคู่ขนาน
อ๋อมีโอกาสเป็นไปได้จริง
แต่เป็นจริงไหมไม่รู้
อย่าง ไม่มีทางรู้เลยถ้าทันทีที่เรารู้ปุ๊บอันนั้นไม่ใช่จักรวาลคู่ขนานละเป็นจักรวาลเดียวกันเลยใช่
เพราะเราอยู่ หรอ คือเราอาจจะเป็นโลกิก็ได้ไงผู้ควบคุมเส้นเวลาไง
อันนี้ดูน่าจะดูหนังมากกว่าพี่
โอ้ยยังไงอะลูกทีเนี้ยแล้วโลกที่คุณแม่ตัดสินใจจะไม่มีหนูมันเป็นยังไงอะเนี่ยอุ้ยขนลุกเลยอะแล้วเมย์ในโลกนั้นเมย์เป็นยังไงอะคือแสดงว่ามีเมย์อีกคนนึงเหรอเนี่ยทีนี้มีเราอีกคู่นึงนะเนี่ยแต่ก็จริงก็คือมีเราอีกหลายคู่เลยเพราะว่าเราตัดสินใจทุกอย่างตลอดเวลาเหรอเราที่กินข้าวเย็นกับเราที่ไม่กินข้าวเย็นเราที่กินก๋วยเตี๋ยวกับเราที่กินส้มตำอย่างเงี้ยเหรอ
จริง แต่ทุก ใช่แต่ทุกจักรวาลเราอยู่ด้วยกันตลอด
คือลูกไม่ไหวแล้วลูกเอาหน้าลงดินเลยอะนึกออกปะ
<laughs>
ลลินลูกอุดหูซะอย่าไปฟังอะไรอย่างนี้คุณป้าเขาเพ้อไปเรื่อยมากเลย
ส่วนทุกคนคิดว่าอย่างไรจักรวาลคู่ขนานมีจริงไหมแล้วเดจาวูล่ะมันมีจริงไหมการกลับชาติมาเกิดล่ะมีจริงไหมอ่ะงงกันดิหลายคำถามเพราะว่าฉันงงเหมือนกันตอนนี้คุยมาถึงคุยนิดนึงเขาไปถึงเรื่องไหนบ้างนะแต่คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะวันนี้หนูละลินและคุณนี้คุยนิดนึงขอตัวไปแล้วนะคะหนูเชื่อเรื่องจักรวาลคู่ขนานไหมลูกบอกพี่เขา
สวัสดีครับ หนูอาจจะจำได้อยู่ก็ได้นะหนูแค่พูดไม่ได้ จริงไหมลูก
จำได้ไหม
จำได้ไหมใช่แล้วหนูเป็นไรลองบอกคุณป้าสองคนสองคน
กระซิบก็ได้มั้ยกระซิบก็ได้
รู้กันแค่นี้โอเคไหมโอเคไหม
กระซิบก็ได้
อะไร
อะไรนะ
เป็นไร
อะไรนะ
<laughs> โอเคใครฟังออกบอกด้วยนะครับจากการทดลองนี้
นะ
พี่ต้องมีคนฟังออกแน่เลย ปิดช่องให้เพื่อไม่ให้เป็นการนั่น